สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับเซลล์แอนนี่กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอนนี่พาคุณผู้ชมมาชมรถคันที่สองที่ติดตั้งชุดเครื่องเสียง Infinity นะคะ เนื่องจากว่า คันก่อนหน้านี้แอนนี่ได้ป้ายยาคุณผู้ชมไปมากพอสมควรนะอ่ะมาค่ะ เดี๋ยวแอนพาคุณผู้ชมมาชมว่ารถคันนี้นะคะเขาติดตั้งอะไรไปบ้างเหมือนกับคันนั้นไหมนะคะอ่ะคันนี้นะคะก็ติดตั้งพูดง่ายๆว่าแต่งทั้งคันเลยละกันและเพิ่มเติมในส่วนของชุดเครื่องเสียง Infinity นะคะ เดี๋ยวแอนพาคุณผู้ชมมาชมใกล้ๆเลยละกันนะคะว่าชุดเครื่องเสียงของเขาแต่งทั้งชุดเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของจอหน้า Android นะคะ ขนาด สิบสามจุดสาม นิ้วนะคะ ที่มาพร้อมกับระบบคำสั่งเสียงนั่นเองนะคะ เป็นระบบในส่วนของ ดี ที เอส เหมือนกันนะคะ นอกเหนือจากจอเสร็จปุ๊บเนาะแอนนี่ก็ได้อัปเกรดนะคะ ในส่วนของลำโพงคู่หน้าหลังนะคะ เป็นแบรนด์ Infinity รุ่น Alpha นะ ตัวนี้ขนาด หก นิ้วแบบแยกชิ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นลำโพงคู่หลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาด หก นิ้วเหมือนกันนะคะ แต่เป็นแบบแกนร่วมนะคะ ต่อมาชิ้นตัวใหญ่ตัวกลางตรงนี้นะคะ แอนนี่นะคะได้ทำการเพิ่มพลังเสียงด้วย bass box นะคะ ตัวนี้เป็น bass box ขนาด สิบ นิ้วนะ เป็นของแบรนด์ เอ ดี เอส นะคะ ที่ให้พลังขับเสียงมากถึง ห้าร้อย วัตต์นั่นเองนะคะ เพียงแค่นี้ยังไม่พอนะคะ คุณผู้ชมเห็นไหม นี่แอนได้ทำการอัปเกรดสายลำโพงให้ใหม่นะคะ ซึ่งจะมีในส่วนของขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ แอนนี่บอกเลยนะว่าอุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงที่แอนติดตั้งให้เนี่ยไม่มีการดัดแปลงสายไฟนะ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นปลอดภัยสบายใจหายห่วงเลยจ้า เพียงแค่นี้ยังไม่พอนะคะ คุณผู้ชมนอกเหนือจากชุดเครื่องเสียงแบรนด์ Infinity แล้วนะแอนยังมีลำโพงแบรนด์ชั้นนำให้คุณผู้ชมได้เลือกอีกหลายยี่ห้อเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pioneer นะคะ เอ็ม ที เอ็กซ์ หรือ เจ บี แอล นะคะ หรือ Alpine นะคะ ซึ่งแบรนด์เหล่านี้นะคะ เป็นแบรนด์ชั้นนำเลยว่าได้นะคะ ในระบบของเครื่องเสียงเขาแอนนี่มั่นใจว่าเขาไม่แพ้ใครแน่นอน อยากได้แบรนด์ไหนแจ้งแอนนี่ได้เลยนะคะ อย่างพี่คันนี้เนาะพี่มนัสเขาเลือกเป็นแบรนด์ Infinity อ่ะแอนนี่ก็จัดให้เนื่องจากว่าพี่เขาได้ฟังในส่วนของรถคันก่อนหน้านี้ที่แอนได้รีวิวไปก่อนเป็นรถของพี่หมอนะ พี่เขาชอบ Infinity อ่ะแอนนี่ก็จัดให้ แต่ถ้านอกเหนือจากนี้นะคะ ลูกค้าอยากติดในส่วนของอ่ะยี่ห้อ เอ็ม ที เอ็กซ์ หรือจะเป็น เจ บี แอล อ่า แอลพายอะไรอย่างเงี้ยก็แจ้งแอนนี่มาได้เลยนะคะแอนนี่จัดให้แน่นอนอ่ะสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาและขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะคะที่สละเวลามารับชมแอนนี่ในวันนี้นะเดี๋ยวแอนนี่นะคะจะมาอัปเกรดที่สุดหล่อคันนี้จะเปิดเครื่องเสียงให้ฟังนะคะเมื่อเขาแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเขาจะกระหึ่มเขาจะดังเขาจะแบบ โดนใจใครอีกไหมนะคะไว้เจอกับแอนนี่คลิปหน้า อี พี หน้านะคะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดคลิปหน้า อี พี หน้าเด็ดขาดงาน Motor Expo ยังไม่หมดนะแคมเปญนี้เป็นแคมเปญงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะแอนรับจองจนถึงสิ้นเดือนธันวานะคะได้แคมเปญนี้วันที่เจ็ดนี้แอนไปงานนะคะที่เมืองทองธานีนะงาน Motor Expo ถ้าใครอยากรู้ว่าแอนนี่ให้จริงไหมไปพบแอนวันที่เจ็ดนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ